สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการค้นหาสิทธิบัตรนะคะ อันดับแรกเราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าสิทธิบัตรคืออะไรนะคะ สิทธิบัตรก็คือ หนังสือสำคัญที่ทางรัฐออกให้เพื่อ คุ้มครองการประดิษฐ์คิดค้นหรือว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ ที่มีลักษณะ ตามที่ กำหนดให้กฎหมาย กฎกระทรวงและระเบียบว่าด้วยสิทธิบัตร พุทธศักราช 2522 เป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการประดิษฐ์คิดค้นหรือการออกแบบ เพื่อให้ได้สิ่งของเครื่องใช้ ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็เช่น รถยนต์ โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ถ้วยกาแฟบรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเรียนรู้กันนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็วิธีค้นหาสิทธิบัตร ก็คือเว็บ thaimodel.net thaimodel.net นะคะ เว็บนี้เลยนะคะ ก็ enter นี่ค่ะ นี่ก็เป็น หน้าตาของเว็บ thaimodel.net ก็คือเว็บต่อยอด .com นั่นเองนะคะ ต่อยอดเทคโนโลยีสิทธิบัตรนานาชาติ ซึ่ง เมื่อเราคลิกที่คลังความรู้ของสิทธิบัตรเนี่ยนะคะ ก็จะมีสิทธิบัตร ของแต่ละประเทศนะคะ ก็มียุโรป อเมริกา แคนาดา ฮ่องกง ต่างๆนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ อย่างเช่นประเทศ ยุโรปใช่ไหมคะ ซึ่งการหาเนื้อหาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษทั้งนั้น เราก็ต้องนำมาแปลความหมายอีกทีค่ะ เดี๋ยวลองเข้าเว็บ อย่างเช่นประเทศ สมมุติว่าเราจะลองเข้าใน Google ก็ได้ Google เนี่ยเป็นการ เข้าเว็บ Google ก็คือค้นหาสิทธิบัตรโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ไป อย่างเช่น รองเท้านะคะ สมมุติว่าเราจะต่อยอดผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรองเท้า โอเค ก็คลิกเข้าไป เนื้อหาก็มีบทคัดย่อ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ก็มาทำการแปลบทความนี้อีกที ก็จะมีหมายเลขในการตีพิมพ์ ประเภทของการตีพิมพ์ หมายเลขคำขอ ในการจดสิทธิบัตร วันเดือน ปีที่ตีพิมพ์นะคะ ผู้ประดิษฐ์ เรื่องนี้คือใคร ประมาณนี้นะคะโอเค เสร็จแล้วมาที่หน้าเว็บ thaimodel.net นะคะ แล้วก็มาที่ผลงานกิจกรรม ลองศึกษาดูนะคะ หน้านี้ก็จะ เป็นการสรุปชิ้นงานในแต่ละชนิดนะคะ ก็อย่างเช่น ภาชนะ สำหรับบรรจุอาหาร ก็จะมีทั้งชื่อเรื่องที่เป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นก็จะมีหมายเลขสิทธิบัตรในการ ที่เจ้าของนั้นจดสิทธิบัตรไปแล้ว อันเดิมก็คือ ผลิตภัณฑ์ ที่ผลิตขึ้นสำหรับบรรจุอาหาร เป็นวัตถุโปร่งใสสามารถมองเห็นภายในได้ อันนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์อันเดิมที่เขาออกแบบนะคะ ต่อยอดโดยให้สามารถอุ่นอาหารภายในตัวได้ โดยติดแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองในการปรับอุณหภูมิ เพื่อเป็นฝาแก้วสามารถมองเห็นได้เช่นกัน ในสิทธิบัตรนี้ก็มี ผู้จัดทำก็คือนางสาวอังคณาใจ คำติ๊บนะคะ นางสาวสุยมนอินตมี ก็มีหลายเรื่องเลยในสิทธิบัตรนี้ ในเว็บนี้นะคะ ก็ลองศึกษาดู การตัดกระดาษแบบเครื่องประหาร นะคะ ฟักทองเรืองแสง ถ้าเราคลิก ถัดไป ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ผลงานของนักศึกษาภาควิชาเทคโนโลยี ชีวภาพคณะ วิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่ง ในการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการสืบค้นข้อมูลสิทธิบัตรเพื่อการวิจัยและพัฒนาประเทศ และการวิเคราะห์ต่อยอดเทคโนโลยีนะคะ ก็ได้แบ่งเป็นชื่อเรื่องแล้วก็ผู้จัดทำ นะคะ สมมุติว่าเราสนใจเรื่อง เครื่องดื่ม พร้อมดื่มให้พลังเพื่อสุขภาพนะคะ สมมติว่าเราสนใจเรื่องนี้แล้วก็ คลิกเข้าไปเลย ก็จะให้ดาวน์โหลดเอกสาร ตรงนี้ก็จะบอกเป็นชื่อเรื่อง เพื่อเป็นเอกสาร นี่นะคะ หลังจากที่เราได้เอกสารมาแล้ว เนื้อหาใจความก็จะเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะคะ ก็ ต้องไปศึกษา รายละเอียดของเนื้อหานะคะ ในแต่ละสิทธิบัตรเนี่ยก็จะมีหมายเลขสิทธิบัตรที่ได้จดไว้ แล้วก็ผู้จัดทำค่ะ ก็ลองศึกษาค้นคว้าการค้นหาสิทธิบัตรดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ